นี่คือทางลาดขึ้นสู่ป้อมแผลงไฟฟ้า ป้อมปราการโบราณริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่เมืองพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ผมได้เดินทางท่องเที่ยวเมืองพระประแดง เพื่อไปชมป้อมโบราณแห่งนี้ ซึ่งเป็นป้อมปราการหนึ่งในหกป้อม ฝั่งทิศตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ มาเที่ยวพระประแดงนะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเป็นโบราณสถานที่หลายท่านอาจไม่เคยมาท่องเที่ยวนะครับ ชื่อว่าป้อมแผลงไฟฟ้านะ ชื่อก็แปลกดีนะ เดี๋ยวพาไปชมนะว่า หลงเหลืออะไรบ้างยังไงนะครับ
ป้อมแผลงไฟฟ้าเป็นป้อมปราการที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สอง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ตัวป้อมและกำแพงก่ออิฐถือปูน มีทางลาดขึ้นลง เพื่อเป็นที่ชักลากปืนใหญ่ไปบนกำแพงป้อม ปัจจุบันทางเทศบาลได้ทำการติดตั้งปืนใหญ่โบราณไว้ทั้งสิ้น สาม กระบอก ป้อมแผลงไฟฟ้าเป็นป้อมปราการโบราณที่ยังคงสภาพ เป็นอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์ของเมืองพระประแดงที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งครับ
ชะลอเพราะมันวิ่งไม่ได้ ถ้าว่าเวลาข้าศึกมามันจะต้องมากระจุกกันอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นป้อมเดียวไม่พอ ซัดแบบปืน
นี่ครับปืนใหญ่กระบอกนี้นะ อยู่ตรงมุมป้อมก็เนี่ย จะเห็นลูกกระสุน นี่ฮะ กระบอกใหญ่เลยครับ ครับแล้วก็ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่มีปืนใหญ่นะครับ ก็ดูจะ มีกลไกที่มากกว่าอีกสองกระบอก อีกสองกระบอกที่เห็นมาก่อนหน้านี้นะ กระบอกใหญ่ใหญ่กว่าเดิมนะตรงนี้ อยู่ตรงมุมครับมุมป้อมมีลูกกระสุนอะ ลูกกระสุนปืนใหญ่อะคาอยู่ที่กระบอกด้วย
ก็ดูกระบอกนี้กระบอกนี้เหมือนมันเป็นคนละเวอร์ชันแล้วคนละรุ่นกันอ่ะอ่าอ่าใหญ่กว่าแล้วก็
คนละเวอร์ชันไอตัวนี้มันใหญ่กว่า
รูปทรงมัน
ทีเนี้ยมันจะต้องมีการตั้งด่าน ถ้าทางอยุธยาก็เรียกด่านขนอน ด่านขนอนก็คือเหมือนด่านเก็บภาษีอากร ก็คือมันจะต้อง
ครับอันนี้ก็เป็น ปืนใหญ่นะที่หันปากกระบอกเนี่ยไปทางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ จะได้ยินเสียงเรืออยู่นะล่องอยู่ด้านหน้าเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมขอเช็คหน่อยว่าอันนี้มันมีลูก
นี่ถ่ายให้ดูจากแนว ด้านบนนะครับตรงป้อมเนี่ยก็สูงเหมือนกันนะป้อมนี้ ด้านล่างเนี่ยโอ้โหสูงขึ้นมา ก็ เป็นสิบเมตรเลยอ่ะ
กันเลย อีกแบบเดียวกันที่ ที่ฉะเชิงเทราก็แบบเดียวกัน